อืม คันไหนที่เราจะเอาซาเวียแม่งเอาหมดเลย
ไอ้คันนี้ป่ะที่พี่ซื้อมาเมื่อคืนอ่ะ
เออ
พี่เปลี่ยนล้อมาเหรอ
ใช่ให้มันจี๊ดจ๊าดกว่าเดิมหน่อย ไปเช็คมา
ล้อเนี้ยเฟี้ยวผมบอกเลยเต็มไหม
มันก็เต็มอยู่แต่มันมีแค่เกาะ ที่ไม่เต็ม
อ๋อ
แต่ก็ช่างแม่งเอ้ยเหี้ย
เท่าไหร่คันนี้ ซื้อมา
สามล้าน สองแสน
ราคาที่นี่ปะ ต้องแพงกว่ารถปกติ
ใช่
แต่ handling handling ใหม่ที่ปรับมา Komoda แม่งดีขึ้นเยอะนะ โห แบบ patch ก่อนแม่งขับไม่ได้แม่งรถแม่งลื่นจัด
มาร์คผับเลยผับที่นี่ที่ผับที่นี่ที่นู่นมันที่เดียวกันปะวะ
ผับเก่าอะพี่แบบเก่าไม่ใช่ผับไม่ใช่ผับแลนดำอ่ะผับเป็น ผับทางไปแลนฟ้าพี่
อืม เราก็นั่นแหละ บาวเลอร์พอแล้วน้อง บาวเลอร์ก็พอแล้ว โหจะระเบิดไอ้เหี้ย คนเยอะชิบหาย
เดี๋ยวดิพี่
แค่เลี้ยวก็รู้ป่ะว่ารถล้าน
แต่ว่าข้าวแม่งกินไม่แทบจะไม่ลดเลย
ใช่กูก็ไม่ได้บอกพวกมึงเลยว่ากูซื้อรถ โอ ซี กูก็บอกว่ารถล้าน ไม่เชื่อกันเองเนี่ย หวดไม่ให้หมดสัตว์ ทางตัวพี่เหลือตรงไหนให้น้องซักโปรโมทร้านหน่อยคืออะไรวะ สามล้านสองโคมดะ สามล้านสองแสนในเกมนะไอสัตว์ ซาเวียรถแม่งแซงโอเวอร์ไปแล้วไอ้เหี้ย แม่งสิบสองสิบสามสิบสี่คันแล้วมั้งไอ้เหี้ยรถ หรือพอดหน่อย เออจะโอ้ย ซาเวียเขาซื้อไปเท่าไหร่ผมพูดไม่ได้ครับมันไม่ใช่ สิทธิ์ของผมด้วยซ้ำมันเป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวหรือ เจ้าตัวคนขายกับคนซื้อเนี่ยเขาอยากบอกราคากับเป็นออกสาธารณะหรือเปล่า แต่แปลว่าผมสู้ราคาไม่ไหว
มีมีเยอะ
เอาเป็นว่าผมสู้ราคาไม่ไหวครับ กูพามไปลูบหมู
ถ้าตำรวจไปมันจะชิบหายนะพี่
ตำรวจไม่ได้แดกคันนี้กูหรอก
รู้อยู่รู้ปะล่ะพี่
พอบอกได้ไหมว่ากี่หลักมันก็เจ็ดหลักอยู่แล้ว มันคงไม่แปดหลักหรอก อย่างนั้นก็ดีกว่าขับปุ๊กปิ๊ก รถพวกนี้นะพูดตามตรงนะ ใจซื้อไม่ได้ต้องเงินเท่านั้น จริง รถ โอ ซี เนี่ยไอ้เหี้ย ใจซื้อไม่ได้จริงต้องเงินเท่านั้น นี่เป็นไงอะ มึงดูดิ โอ ซี ไหมล่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้พวกที่นี่ไม่น่าโดนนะไอ้สัตว์ มึงดูดิ โอ ซี ปะล่ะ มันจะกูดอกเดียวเท่านั้นอะเป็นไงอะ
มันขึ้นเลย
ไงอะ
จบอยู่
โอ ซี ไหมล่ะมึง
พี่ไปหาเลยเดี๋ยวผมซ่อมให้
ดอกเดียวเท่านั้นแหละ
ผมมีกล้องอยู่
แม่ได้กูดอกเดียวเท่านั้นแหละ ไอ้หน้าเหี้ย นี่ดีๆนะถ้ากูขับสามพันห้านี่รถดับเลยนะยังดีที่ขับมาถึงกองเนี่ย ดอกเดียวเท่านั้นแหละ บาวเลอร์ชนกู ไอ้พวกที่นี่ต้องให้กูเดินแรงมั้งไอ้สัตว์มารยาทบนถนนไม่มงไม่มีเลยมั้งไอ้สัตว์ต้องสั่งต้องสอนไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ใจเย็นนะ
ถ้าเมื่อกี้รถกูไม่ดับกูจะขับไปตามแม่งด้วยไอ้เหี้ย
เขาก็ร้องกันระงมพี่จบได้พี่จบเลย
เออพี่จบเอง ว่าไง
พี่
เออ
หมดลูปแล้วพี่
เออพี่จกหมูอยู่ล้อมหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคงั้นผมให้ให้ดูให้ดูรอหน่อยพี่ถ้างั้น
มึงไม่ไปทำงานทำการเหรอวะไอ้จุ
พี่ก็ ทำทำเสร็จปุ๊บก็ว่างแล้วก็มานั่งเป็นเพื่อนน้อง
เออเดี๋ยวพี่ไปเองมึงไปทำงานเลยก็ได้
ได้ครับ
แค่นี้ ถ้าเมตีพี่จะขับโคโมดะหรือแท็ก โคโมดะนี่แหละ ก็บอกแล้วรถพวกนี้มันใช้ใช้ใจซื้อไม่ได้ต้องเงินเท่านั้น เศร้าวะ ประมูล โอ ซี รอบนี้พี่อยากได้รถอะไร รถอะไรก็ได้ที่กูเอื้อมถึงอะ
หมดแล้วพี่ เลวิสมันซัดไปหมดแล้วโซนอะ
หมดแล้วเหรอ
แต่พี่มันเพิ่งออกแบบนี้
ไม่เสิร์งแม่งเหรอวะเหี้ย ปุ๊กปิ๊ก โอ ซี เออน่าเอา ถ้าทำปุ๊กปิ๊กแฮนดิ้ง โอ ซี มัน ใช่ป่ะ เหี้ย ไองานดำน้ำเราได้ไปทำบ้างหรือเปล่าวะ
อ่าดำน้ำ
เออ
ดำไหนพี่ดำเหรียญแล้วเหรอ
เออ
ไม่มีเรือดำน้ำ
ซื้อดิไอ้เหี้ย
ไม่มีตังค์
ปกติใครจะเป็นคนดำวะ ใครดำเป็นบ้างวะ
ผม ผมมาดำเป็น
โทษครับ
ตัวครับตัวครับ แต่เห็นว่าจานดมจะไปดำเนี่ยพี่
อ๋อคันนี้แหละ
เอ้ยเหมือนเหมือนโคโมโดสโก
อืม พี่คันนี้ใช่โคโมดาสองเจที่เขาเรื่องลือกันปะ
เอาเอาเปลี่ยนไหมอะลองเอาคันนี้ไปงานร้านดูบ้างปะล่ะ
ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ดูกูดูทรงละไม่ดีกว่า
ขอขอลอง test พี่พี่ลองขับได้ไหมพี่เคฟเป็นไงมาเป็นไงพี่
เอาดิ เอาดิ
กูกูฟัง
จาก
ขับดิขับดิ
จากเสียงที่ขับตาม
สัมผัสมาเบาะนุ่มไหม
อะไรนะ
มาแล้วก็
นิ่มไหม
เป้งเดียวหลับเป้งเดียวหลับอะ
มึง <laughs>
มันจัด
มึงก็ลองเอาไปขับดูไอ้จุ
ทางข้อหมูเนี่ยมันจัด
เดี๋ยวพี่
วัดวัดวัดกับกูได้นะวัดได้นะ
ให้เป้งเดียวหลับ
เอาได้นะ
อะดิ
ถ้าพี่ให้ผมออกตัวก่อนอ่ะ
เออไปเลย
อะดิวัดได้นะเอา
มันนั่งสามด้วยเหรอเนี่ยพี่
อะดิเอา
ถ้าพี่ให้ผมออกตัวก่อนผมก็
ตึงๆเลย
อะดิ
ไม่ติดนะเอาพี่ลองไหมล่ะแลนแดงเอาออกนอกเมืองอ่ะ
อะดิอะดิเอา มาดิมาดิเอามาดิมาดิเอามาดิปะ
มาดิมามา บอกว่าแม่งไม่แรง
เร็วดีต้องให้ดันตูดไหมเนี่ย
เฮ้ยแรงไปพี่จี้จี้
เยอะ
ต้องให้ดันตูดไหมเนี่ยต้องให้ดันตูดไหม
ว่าเปลี่ยนใจ
แม่งแรงสัตว์เลย
ต้องให้ดันตูดไหม
เฮ้ยเลี้ยวเฮ้ยโอ้โห
ต้องให้ดันตูดไหมต้องให้ดันตูดไหม
ไอ้ไม่รู้ไม่จัดให้เป้งเดียวหลับ
ไม่ต้องต้องให้ต้องให้ดันตูดไหม
พี่ camber ไม่ camber ไม่ดีป่ะวงเลี้ยวกว้างมากเลยอะคันนี้ พี่
ต้องให้ดันตูดหรือเปล่า
อันนี้ร้านไหนอ่ะผมว่าผมว่าพี่อ่ะไปงานร้านดีกว่า
เขาใส่
เฮ้ย
ทำอะไรกันนะพี่
ผมดูละ
เขาใส่ handling ผิด
ลองลองรถลองรถเอ็ดดี้รถใหม่ซื้อมา
ไม่ทัน
ถูก
เออ
สามล้านคันนี้
ไม่ไอรถร้านอย่างมึงอ่ะรถไม่รถร้านอย่างมึงอ่ะขับไปทำงานเถอะ
สามล้าน โอ้โห
ผมแดงเขาจะคุยกัน
โอซีก็จะวัดกัน
ไอ้เหี้ยจูไอ้สัตว์ แรงมากนะนี่แรงมากนะนี่
ไม่เผลอเผลอไม่เผลอเผลอมึงแซงกูด้วยประเด็นอ่ะ จริง
ไม่เอางี้เอางี้เอางี้พี่ให้ออกเอางี้ปีพอมึงไฟเขียวปุ๊บอีกห้าวิออกตัวตามเจอกันปั๊มเจอกันปั๊มนอกเมือง
โอ้ถึงหน้าคุกแล้วพี่
ๆก็อย่างนั้นผมถึงหน้าคุกนะอย่าร้องนะ
อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวอะเดี๋ยว พอไฟเขียวปุ๊บเดี๋ยวพี่นับสามสองหนึ่งแล้วพี่ค่อยตามเลย
อ่าได้พี่ได้
สิบสิบสิบเปลี่ยนไปใจเป็นสิบด้วย
อะเดี๋ยวเอา
เอาไป
ตั้งหนึ่งเสา โอ้โห
รถรถแม่งเต่าจัด
ยังยังไม่ออกนอกมือเลยอะพี่รถอะ
แม่งนั่งเท่าไหร่นะนั่งสามเหรอ เอาแบบไม่บูด้วยเอาไม่บูด้วยไปขับแบบเนิบ
เฮ้ยขนาดไม่บูทนะนี่อะ รถคันหน้าปกติครับพี่จูไต่ขอบน่าจะไต่ขอบไปไล่รถน่าจะพัง
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
ไต่ขอบ เฮ้ยแรงอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป
เฮ้ยพี่จูพี่รถพี่ โอ ซี จริงว่ะพี่
เฮ้ยนั่งสามเป็นนั่งสามหนักไปเปล่าหนักไปเปล่า
แรงอยู่ว่ะ สาม
หนักไปเปล่า
เอ้ย
รถหนักไปเปล่า อย่าแต่น้ำมันเลยสัตว์ วันนี้ออกดีไหมโค้ชคีหัวค่ำอ่ะ
ไม่ดีเลยพี่งัดมาดวงดวงดวงไม่ค่อยจะดี
อีกแล้วเหรอดวงจู่อีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่เมื่อวานผมได้ทั้งสามสิบเอ็ดดอลนะพี่
เหรอ
อ่าได้เยอะ แต่ว่าปกติมากสุดก็น่ายี่สิบเจ็ดเมื่อวานผมเอาไว้ให้สามสิบเอ็ดดอก
ลูกต่อไปกี่นาที
ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้าพี่
ห้าสี่ห้าห้า เหมือนใครโทรมา ไป
มีคนถามว่าถ้า จับโจรได้แล้วเอาตัวมาได้พี่
ไหนอยู่ไหน
ห่อเลยไหมหรือสืบสวนไม่ไม่ไม่ถาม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 พี่ใจเย็นสิถาม
อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ห่อไม่ห่อยังไม่ห่อเอามันมา
อ๋อเอาสืบสวนไหมอย่าไม่ใจเย็นสิพี่ถามเฉย
ได้ยัง อ๋อโอเค
ๆเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวบอก
ขอบคุณวีรศักดิ์ครับแต่ทัฟเตอร์ที่เก้าครับอยู่ด้วยกันมานานครับ ปูนอ่ะ น่าจะจุยให้มันเยอะๆนะเพราะคนแม่งรับเรื่อยๆ ถ้าว่างตอนตอนที่แบบไม่ได้ไปงัดร้าน
ในร้านใช่ไหม
อืม วันนี้หลวดยังไล่เข้มเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมพี่ทุกร้าน
แล้วเกมบ้างไหม
ยังเลยพี่ยังไม่เกี่ยวครับ
เออ มันมีตึกลงไหลอ่ะ ได้ไปจกมั้งหรือเปล่า
จกพี่ แล้วก็ไปจกหมูมาด้วยพี่
หมูพี่บอกเลยวิทย์ไปว่า คือใครไวใครได้เอาไปแค่นั้นเอง
แข่งกันแล้ว
ฟูเรียพี่เอาอีกไหมโอ้ยสู้เขาไม่ไหว เราสู้เราสู้เงินเขาไม่ไหวพุ่งตรง เฮียผมไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
พี่ดำพี่ฝั่งนี้พี่
ฝั่งไหนฝั่งนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีพี่
อ้าวไอ้เหี้ย แม่งเซิร์งหมดแล้วแน่เลย
แสดงว่ามีคนจกพี่ได้หมดเลย
อ้าวเหี้ยเออเนี่ยมึงต้องมาบ่อยๆ ในตัวสามถุง